สวัสดีค่ะจำกันได้ไหมคะว่าใครนะคะ คุณครูพรพิมล จันบัวเองค่ะ วันนี้นะคะ เช่นเดิมค่ะยังอยู่กับเรื่องของกฎหมายนะคะ แต่วันนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับกฎหมายทะเบียนราษฎรค่ะ นักเรียนคะนักเรียนลองสำรวจตัวเองสิคะว่า ตั้งแต่ที่นักเรียนเกิดมาเนี่ยนักเรียนมีเอกสารอะไรที่สำคัญสำคัญในการแสดงตัวของนักเรียนบ้างจำได้ไหมคะ พอจะคิดออกไหม ลองนึกดูนะคะ ใครจำได้บ้าง วันนี้นะคะ คุณครูจะพามารู้จักกับกฎหมายทะเบียนราษฎรนะคะ นั่นก็คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคนเกิด คนตาย ทะเบียนบ้าน รวมไปถึงบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียนเองนะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนมี 3 อย่างยกเว้นอย่างเดียวนั่นก็คือคนตาย เพราะถ้าในเวลานี้นักเรียนนั่งเรียนกับคุณครูอยู่แน่นอนว่าทุกคนนั้นยังมีชีวิตอยู่นะคะ ต่อไปเรามาดูการแจ้งเกิดนะคะ การแจ้งเกิดเนี่ยเมื่อมีเด็กเกิดขึ้นมานะคะ เจ้าบ้านนะคะจะต้องไป แจ้งต่อนายทะเบียนในท้องที่นะคะ ภายใน 15 วันนะคะ นับตั้งแต่เด็กเกิดนะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปแจ้งได้นะคะ แล้วนายทะเบียนเนี่ยก็จะให้ใบหนึ่งใบมา นั่นก็คือใบสูติบัตรนะคะ เป็นการแสดงตัวของนักเรียนนะคะ เป็นใบรับรองเกี่ยวกับการเกิดของนักเรียน เป็นเอกสารประจำตัวอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญมากนะคะ หรือที่นักเรียนจะเรียกติดปากกันก็คือใบเกิดนั่นเองค่ะ ต่อไปการแจ้งตายนะคะ เมื่อมีคนเสียชีวิตนะคะ เจ้าบ้านนะคะ หรือผู้ที่พบศพนะคะ จะต้องไปแจ้งต่อนายทะเบียนในท้องที่นะคะ ภายในเวลา 24 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่ ทราบนะคะ หรือพบศพค่ะ ก็จะได้ใบหนึ่งใบมา นั่นก็คือใบมรณบัตรนะคะ นักเรียนทุกคนค่ะ นักเรียนยังไม่มีใบนี้นะคะ คุณครูเองก็ยังไม่มีใบนี้นะคะ เราจะไม่รีบมีเนาะ <laughs> ต่อไป การย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ก็คือมีการย้ายสำเนาทะเบียนบ้านนั่นเองค่ะ การย้ายมีอยู่2ประเภทก็คือการย้ายเข้าและการย้ายออกนะคะ การย้ายเข้าเนี่ย เจ้าบ้านนะคะจะต้องไปแจ้งต่อนายทะเบียนนะคะ ภายใน 15 วันหลังจากที่มีการย้ายเข้าสู่ทะเบียนบ้านนะคะ เช่นกันค่ะ การย้ายออกนะคะ เจ้าบ้านนะคะก็ต้องไปแจ้งนะคะ ย้ายออกนะคะ หลังจากที่มีผู้ ประสงค์เขียนย้ายออกเนี่ยภายใน 15 วัน ทั้งสองการย้ายนะคะ สามารถที่จะทำที่ปลายทางได้ ไม่ต้องไปที่ ไปที่ท้องที่นั้นเหมือนเมื่อก่อนนะคะ สามารถแจ้งย้ายปลายทางได้ แจ้งเข้าปลายทางได้นะคะ แต่ที่เหมือนกันก็คือต้องแจ้งนายทะเบียนนะคะ ภายใน 15 วันเหมือนกันค่ะ นี่สำเนาทะเบียนบ้าน ทุกบ้านมีใช่ไหมคะ ทุกบ้านมีนะคะ เป็นเล่มสีอะไรคะ สีน้ำเงินนะคะ ทุกบ้านนะคะจะมีเลขที่บ้านนะคะ แต่ละเล่มนะคะไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นการทำบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ บุคคลที่มีสัญชาติไทยนะคะ ทุกคนนะคะ เมื่อมีอายุครบ 7 ปีบริบูรณ์นะคะ จะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานนะคะในการแสดงตนนะคะ ผู้ที่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย ต้องมีเมื่ออายุ 7 ปีบริบูรณ์จนถึง 70 ปีบริบูรณ์นะคะ จำเป็นต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อเป็นหลักฐานในการแสดงตนนะคะ หลักฐานชิ้นนี้เป็นหลักฐานที่มีความสำคัญมากนะคะ ใช้ได้ในหลาย ๆ โอกาส เช่นการไปรับรักษาพยาบาล รับการรักษาพยาบาลนะคะ การเข้าศึกษาอย่างเงี้ยสามารถยื่นบัตรประจำตัวประชาชนได้นะคะ บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยมีอายุการใช้งานถึงเมื่อไหร่นะคะ อายุการใช้งานนะคะ แต่ละครั้งนะคะก็จะสามารถอยู่ได้ถึง 8 ปีนะคะ เมื่อจะหมดอายุนะคะ หมดอายุก็ต้องไปต่อใหม่นะคะ แล้วเมื่อไปต่ออายุบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยก็ต้องทำภายใน 60 วันนะคะทำภายใน 60 วัน นี่ลักษณะของบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ มันจะมีเลข 13 หลักนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลนะคะที่มีความสำคัญจะให้ใครรับรู้เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราไม่ได้นะคะ ถือว่าเป็นความลับนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับกฎหมายทะเบียนราษฎรในวันนี้นะคะ มีอะไรที่เหมือนกันบ้าง มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง ที่เหมือนกันอย่างชัดเจนเลยก็คืออะไรคะ การแจ้งเกิด การแจ้งย้ายเข้าย้ายออกในสำเนาทะเบียนบ้านใช่ไหมคะ ซึ่งต้องทำภายใน 15 วันนะคะ ส่วนการแจ้งตายนั้นทำในกี่วันคะ 1 วันนะคะ หรือ 24 ชั่วโมงนะคะ ส่วนการทำบัตรประชาชนทำเมื่อไหร่ เริ่มทำเมื่อไหร่ มีอายุ 7 ปีบริบูรณ์นะคะ จนถึง 70 ปีบริบูรณ์นะคะ 8 ปีนะคะ เมื่อครบ 8 ปีใช่ไหม เราทำมาแล้วใช่ไหมคะ เราต้องไปต่อนะคะ บัตรประจำตัวประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภายใน 60 วันหลังจากที่บัตรประจำตัวประชาชนนั้นหมดอายุนะคะ อย่าลืมนะคะ กฎหมายทะเบียนราษฎรมีความสำคัญนะคะ หวังว่านักเรียนนะคะ คงจะเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาทะเบียนราษฎรในวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ